เสียงอีสานอลเวงค่ะพี่น้อง มื้อนี้อยู่บ่เป็นสุขเลยสำหรับแฟนๆหมอลำของคณะหมอลำเสียงอีสาน หลังจากที่ได้มีการประกาศ จะแถลงการข่าวใหญ่ในเย็นวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้นั่นเองค่ะพี่น้องหลายๆคนกะพากันนะคะ ตีโพยตีพายหรือว่าอาจารย์เอจักรพัฒน์จะหลุดจากคณะหมอลำเสียงอีสาน แล้วบางคนโยงไปฮอดว่าเกี่ยวกับพี่ฝนไหมพอเข้ามาแล้วเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ มันเกิดอีหยังขึ้นค่ะพี่น้อง เพราะว่าเนี่ยค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพจหมอลำหรืออะไรก็แล้วแต่ออกมาโพสต์ถึงประเด็นนี้เยอะมากๆค่ะ ก่อนอื่นก็มีทางหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรเนี่ยเพิ่นโพสต์ก่อนว่าแถลงข่าวผู้บริหารคณะหมอลำเสียงอีสานวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปด นาฬิกา นั่นเองค่ะพี่น้องก็เป็นการลอดแถลงข่าวพอโพสต์ออกมาสำนีนะคะพี่น้องคนกะตีไปประเด็นต่างๆนานานะคะ แล้วประเด็นคือทางอาจารย์เอจักรพัฒน์ก็ได้มีการเคลื่อนไหว แม่นกน้อยก็เคลื่อนไหวจนเหตุให้คนเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าจะเปลี่ยนผู้บริหารหรือเปล่าค่ะ และก็มีทางอีกเพจหนึ่งก็บอกว่าเนี่ย ยังไงต่อกับผู้บริหารสอสล่าสุดเปลี่ยนคนรับงานแล้วนะคะพี่น้อง อือหือ คนก็เดากันต่างๆนานาเลยนะคะ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิงทางเพจสัญชัยทอล์กนะคะเพิ่นก็ได้มาโพสต์ก่อนหน้านี้ค่ะพี่น้องถึงประเด็นนี้ เพราะว่าคนก็เดาต่างๆนานาเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้น สันไส้เดี๋ยวมีการมาโพสต์นะคะ บอกว่าไม่ต้องเดาแล้วมั้ง น่าจะรอแค่ Official หรือประกาศอย่างเป็นทางการ เพราะล่าสุดอาจารย์เอได้ถอดตำแหน่งผู้บริหารวงเสียงอีสานออกจากไบโอเพจ Facebook แล้วเช่นกัน กับทางเพจหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร ได้มีการเปลี่ยนคนรับงานจากเดิมเป็นคุณแมทธิว กลับมาเป็นแม่นกเสียงอีสานสันไซทอล์กนะคะทุกคนขออภัยด้วย อ่า แล้วไปที่นี่ อ่าสิพาไปเบิงสำหรับเพจคณะหมอลำเสียงอีสานค่ะพี่น้อง คณะหมอลำเสียงอีสานนะคะก่อนหน้าสิได้มีการมีข่าวลือว่ามีการเปลี่ยนคนรับงานกะ เป็นอ่ะคุณแมทธิวเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะสำหรับคุณแมทธิวนะคะเพจเสียงอีสานเก่าเนี่ยค่ะพี่น้องก่อนที่จะมีการถูกเปลี่ยนหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรติดต่อการแสดงโฆษณาสินค้าก็คือเบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า หนึ่ง หก สอง สาม ห้า หนึ่ง วงเล็บคุณแมทธิวค่ะแต่ว่าตอนนี้ค่ะพี่น้องคณะหมอลำเสียงอีสานในปัจจุบันนี้นะคะ คนที่รับงานนะคะกลับกลายเป็นว่าติดต่อการแสดงผ่านทางแม่นกน้อยอุไรพรค่ะ ในเบอร์โทรของคุณแม่นกน้อย และคนก็ตั้งประเด็นขึ้นมาอีกหนึ่งประเด็นนั่นเองค่ะต่อมาสิพามาซองทางฝากฟังของอาจารย์เอจักรพัฒน์ค่ะ พี่น้องอาจารย์เอจักรพัฒน์ในไบโอของเพจ Facebook ตอนนี้นะคะ มีแต่ อ่าเป็น ซี อี โอ ครอบครัวนีออน ซี อี โอ ที่เอจักรพัฒน์อาศัยอยู่กรุงเทพมหานครแล้วก็มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็แต่งงานแล้วผู้ติดตาม หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันสามสิบห้า คนค่ะแต่ไม่มีคำว่าผู้บริหารวงหมอลำเสียงอีสานอีกแล้วค่ะจนเหตุให้คนนี่โอ้โหหรือว่าอาจารย์เอจักรพัฒน์นี่จะหลุดจากคณะหมอลำเสียงอีสานแล้วบ่หนำซ้ำค่ะพี่น้องทางคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะคะก็ได้มีการมาเคลื่อนไหวกลางประเด็นที่หลายคนสงสัยณตอนนี้นะคะคุณแม่นกน้อยอุไรพรเคลื่อนไหวเล็กๆผ่านทาง แม่นกน้อยพ่อหลอดเสียงอีสานค่ะพี่น้องให้แคปชั่นเบาๆนะคะบอกว่าสงครามยังไม่สงบอย่าพึ่งนับสอตำรวจทหารระฆังยกท้ายยังไม่กังวานอย่าพากันคอมเมนต์ดีกว่าแฮชแท็กแม่รักหนูนะแล้วบัดที่นี้พี่น้องพ่อคุณแม่นกน้อยมาโพสต์แบบนี้แหละคนก็เข้าไปโพสต์ฉ่ำเลยพากันไปโพสต์ในอันนั้นบ้านฮักหมอลำเสียงอีสาน ดอท คอม สรุปแล้วยังไงกันแน่เนี่ยบางคนก็เข้ามาขายปิ๊บแล้วนะคะบางคนเข้ามาขายปิ๊บในวงแล้วเออในบ้านฮักแล้วที่ได้เอาปิ๊บงุ้มหัวบอนะคะอย่าเพิ่มตีโพยตีไพ่ค่ะพี่น้องคนกว่าจังสี่ค่ะพี่น้องใดๆก็แล้วแต่รอเวลาสิบหกเอ้ยขออภัยค่ะสิบแปดนาฬิกาที่จะถึงนี้ว่าจะเอายังไงกันแน่เพราะว่าหลายๆคนก็ทราบดีว่าสำหรับ อาจารย์เอจักรพัฒน์เนี่ยก็ได้เข้ามาบริหารสานต่อจาก คนเก่าอะเนาะพี่น้องแล้วก็มีการลงทุนไปหลายล้านเติบหนึ่งนะคะบางคนก็บอกว่าทำไมบางคนน่ะผู้บริหารโตนห่านกลางฤดูกาลอ่าหรือทนไม่ไหวแล้วบางคนก็ถึงขั้นแบบว่าทำไมสงสัยว่าทำไมแม่นกน้อยอยู่กับใครก็ไม่ได้เลยนะคะแต่ว่าอย่าพึมค่ะพี่น้องอย่าพึมตีโพยตีพายนะคะหลังจากที่เมื่อวานมีการประกาศข่าวดีว่าโอ้พี่ฝนธนสุนทรเนี่ยได้กลับมาสู่วงหมอลำเสียงอีสานคนก็ดีใจตื่นเช้ามาปุ๊บจังใดๆค่ะพี่น้องกลายเป็นว่า มีการแถลงการเกี่ยวกับผู้บริหารคนก็เลยตกใจนะพี่น้องตกใจเพราะว่าบางคนก็คือพูดตรงๆเลยว่ารอเหยียบมากๆสำหรับอาจารย์เอว่าเธอน่ะจะไปได้สักกี่น้ำนั่นเองค่ะแล้วยิ่งมีกระแสแบบนี้ออกมายิ่งพากันคอมเมนต์สนั่นหวั่นไหวเลยในประเด็นนี้เดี๋ยวต่อไปนี้นะคะ จะพาไปอ่านสำหรับคอมเมนต์คอมเมนต์มันพากันว่าจังไดแน่เป็นยังกระแสจังแต่คักแท้นะคะพี่น้องก็อย่าเพิ่มให้อย่าเพิ่มตื่นตูมไปค่ะแต่ว่าคนก็บอกไปแล้วว่าไม่ต้องรออะไรแล้วรู้แล้วว่าอาจารย์เอน่าจะหลุดจากการเป็นผู้บริหารของคณะหมอลำเสียงอีสานอย่างแน่นอนรอแค่ Official ออกมาประกาศหรือว่าประกาศอย่างเป็นทางการจากทางเพจหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรนั่นเองค่ะคอมเมนต์นะคะ top ๆเลยนะคะพี่น้องที่คนให้ความสนใจเยอะที่สุดนะคะเดี๋ยวสิมาอ่านให้ฟังเป็นคอมเมนต์คอมเมนต์ไปนะคะพี่น้องเดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูเลยก็ได้สำหรับคนที่อ่าไม่เชื่อว่าสาวเนยพูดจริงบางคนบอกว่านี่บอกไปทั่วไปทีบมันมีคนคอมเมนต์จริงๆค่ะแล้วก็คนก็สงสัยนั่นแหละในเพจของคุณสันไส้นะคะพี่น้องอ่าเพิ่นบอกว่าเนี่ยไม่ว่าใครจะเข้ามาบริหารจุดจบคือแบบเดิมหนังสือเล่มเดิมจะอ่านกี่ครั้งก็จบแบบเดิมเพราะเจ้าของหนังสือหวงหนังสือยิ่งกว่าอื่นใด ใครคือเจ้าของหนังสือ เออ เขาไม่มีทางให้ยืมหนังสือนานหรอก ยังไงเขาก็ต้องเอาคืนทางที่ดี ปล่อยให้เขาเก็บหนังสือไว้กับเขา ให้เขารักษาเอง อ่า ให้มั่นขาดเองตามกาลเวลานะคะ พี่น้องให้มันขาดเองตามกาลเวลาสำหรับหนังสือเล่มนี้ที่เจ้าของหวงแหนซะเหลือเกินค่ะ ให้สายแน่นพึงจองนาวเนี่ยค่ะ ไม่ทราบเรื่องเลยนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ มาหาหมอง เออ หาหมองนี่เองนะคะ อาจารย์หาหมองฟ้อเงินแล้วก็ไปตี้คนก็ว่าจังซี่ค่ะ พี่น้อง เออ ยังไงก็รอกันไปค่ะ แล้วคนก็บอกว่าเนี่ย คือยังไม่หมดฤดูกาลเลยนะคะ ก็เปิดตูดซะแล้วบอกแล้วว่าอย่าออกตัวแรงสำหรับอาจารย์โกย โอ้ เจ้าภาพลุ้นผลงานเอาเพราะความเชื่อมั่นของผู้บริหารสลับไปสลับมา ถ้าแม่บริหารเองกร่อยมากๆเลยนะคะ อ่ะ ก็เป็นเสียงแตกสำหรับชาวเน็ตนะที่วิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้ ชาวเน็ตบางคนก็บอกไปก่อนแล้วค่ะพี่น้องว่าเพิ่นสิเปลี่ยนผู้บริหารผู้บริหารเปิดตูดนี้แล้ว แต่ยังไงก็ตามแต่พี่น้องอย่าเพิ่มอย่าเพิ่มเฮาต้องรอเพิ่นออกมาแถลงการณ์นะคะ อ่ะ บางคนก็บอกว่าคือบ่ให้เซาเมื่อยแน่นอว่าซั่นมันมีแต่เรื่องมีแต่ราวแท้น้อเสียงอีสานเนี่ย บางครั้งการตั้งขึ้นมาใหม่อาจจะง่ายกว่านะคะ ก็คือการเทคโอเวอร์ คือของเก่ามีปัญหาสะสมนะคะ ก็คือยกตัวอย่างอย่างอีสานนครศรีตั้งใหม่ก็คือเฉิดฉายได้เลยค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าจังซี่ก็แนะนำให้ตั้งใหม่นะคะ เสียงอีสานควรจะเป็นตำนานนะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นดราม่ากี่ครั้งกี่ครั้งคนก็บอกว่าเสียงอีสานควรจะเป็นตำนานนะ อืม อย่าสาวแบบว่าใครมาบริหารก็คือไม่รอด ใครมาบริหารก็คือต้องเปิดตูดนี้มันเกิดอะไรขึ้น เจ้าของหนังสือเนี่ยเขาห่วงหนังสือจริงไหมนะคะ พี่น้อง แต่ว่ากะมันเป็นความเชื่อไผความเชื่อมันนะคะ ในเรื่องนี้ค่ะพี่น้อง แล้วก็คือแบบนี้เนี่ยใครมาบริหารแทนก็คือต้องเอาเงินเข้ามาลงทุน พอลงทุนแบบไม่ได้กำไรอะไรก็ต้องแบบเปิดตูดหนีไปซะงั้น อ่ะพี่น้องก็ยังไงก็ต้องรอทางผู้บริหารเขาออกมา ออกมาชี้แจงนะคะ ทางเนี่ย สิบ สิบแปดนาฬิกาที่จะฮอดพี่น้องอีกบ่ฮึดใจเดียวเท่านั้นนะคะ พี่น้องก็ฝากสนับสนุนมื้อแลงเห็นว่ามีกลุ่มปิดของคณะหมอลำเสียงอีสานก็พากันเข้าไปซื้อกลุ่มปิด หาเพิ่นไปแถลงการณ์ในกลุ่มปิดสิบ่ฮู้นำเพิ่นเด้พี่น้องเพิ่นจอบแถลงการณ์เฮ็ดจั่งใดได้ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากเรื่องราวไว้เพียงส่ำนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนำนะคะ